เพลงลูกทุ่งเนี่ยเป็นเพลงที่ร้องยาก ผมนี่เกิดกับลูกทุ่ง ลูกทุ่งนี่มัน นี่หน้าแม่งดีใจหรือผิดหวังวะ นี่เชื่อไหมผมไม่กล้าเล่นลัมมี่กับแม่งนะเนี่ยไอเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้มันคอยโง่ตอนไหนอะสินะ กูจั่วแม่มมาใบแรกนี่กูอมใจขาดแล้วไม่ตีแม่งนะเนี่ย
ชายเมืองสิงห์
ดีมาก เอ้า จ้า
ร้องไงวะ
<laughs> ไอ้เหี้ยแม่งออกมาสามคนนี่หน้าแยกกันไม่ออกเลย นี่มึงไปกัดกับหมาที่ไหนมาเนี่ยพี่ชาย
สูตร
อะไร คำแบบนี้เอามาพูดได้ยังไง สูตรใครให้มา
ลุงให้มา
อ๋อ
ขออีกเที่ยวไว้
มันจะร้องได้เปล่า
ได้
ปรับคลื่นหน่อยครับปรับคลื่นหน่อยชาวคณะคลื่นแทรกครับคลื่นแทรก
จำมั่มแท้จริงนะน้องไอ ไม่เคยเห็นใครจำมั่มเท่า หยาดย้อมหยดย้อยไม่เบา หน้าผากน้องโหนกนูนเอวเว้าจำมั่มไม่เว้าน้องเข้าตำรา
ไอ้ทิศ
จำมั่ม
พอเหอะไอ้ชิบหายหน้าผากน้องโหนกนูนเอวเว้า ใช้ได้พ่อมึงแต่งเหรอเนี่ย
พ่อเดียวกัน
พูดถึงเพลงนี้ฟังแล้วงงนะ
งงไงพี่โนต
ในเนื้อเขาชมว่าผู้หญิงคนนี้สวยมาก
สวย
แต่เนื้อเขาตอนนี้แบบหน้าผากน้องโหนกนูนเต็มหน้านี่มันสวยได้ไงวะ
ทำไมอ่ะ
หน้าผากโหนกนูนเต็มหน้าหูตาจมูกมันไหลไปอยู่ไหนวะ หน้าผากไม่ต้องโขดมางี้ฮะเป็นโอ้
นี่เท่าแก่
ครับ
ขอได้ไหมเนี่ย
เอาไปทำอะไรครับ
ชายติดเหล้าขาว
ใช้ได้เอาไปแม่ คำสูงๆเอามาพูดได้ยังไงไอ้ทิศเนี่ย เอ้ยเอาอะไรมากินดับอารมณ์หน่อยวะ
เดี๋ยวฟังยอดรักก่อนไหมฮะ
ไอ้จิบหายนี่มีเพลงแล้วอาหารผมแล้ว
เดี๋ยวอาหารออกเสียเอสเสียนี่ใจเย็นดิ
ได้
ฟังยอดรักก่อนนะฮะ
ครับได้นะ กางเกงคุณ
ไม่มีเวลาไปหาเมียน้อยป่านนี้คงคอยเหงาหงอยใจลอยคอยหา น้องจงเข้าใจ พี่ไม่ค่อยมี เวลาพี่ อยากไปหาแต่ว่าเวลาไม่มี โปรดจงปราณีบ้างเถิด
มานั่งคุยกันดีกว่าอย่าร้องเลยไอ้ห่านี่น่าเอาไปปั้นร้องเพลงยังนานยังไอ้ทิศ
2 วัน
ร้านมึงนี่รับนักร้องใหม่ๆหมดเลยเหรอ
เอานักร้องต้องใหม่สิครับ
การร้องเพลงลูกทุ่งเนี่ยต้องทำความเข้าใจกับลูกทุ่งเข้าใจไหมเพลงลูกทุ่งเนี่ยเป็นเพลงที่ร้องยาก ผมนี่เกิดกับลูกทุ่ง ลูกทุ่งนี่มัน นี่หน้าแม่งดีใจหรือผิดหวังวะ นี่เชื่อไหมผมไม่กล้าเล่นลัมมี่กับแม่งนะเนี่ยไอเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้มันคอยโง่ตอนไหนอะสินะ กูจั่วแม่มมาใบแรกนี่กูอมใจขาดแล้วไม่ตีแม่งนะเนี่ย ลูกทุ่งมันต้องเอื้อนๆ
ยังไง
มันอย่างยิ่งเพลงยอดรักยอดรักเขาร้องเพลงเป็นคนที่ขยี้คือเขาภาษาเพลงเขาเรียกว่าเก็บทุกเม็ด
อ๋อ
ไม่มีเวลาไปหาเมียน้อย เห็นไหมผมเสียงหวานแล้ว มันต้องมีอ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 ย่างนี้ด้วย
โอ้โหต้องมีอีอีด้วย
อ่ะไปหาเมียน้อยไปหาอะไรอ่ะ หน้ามึงเหมือนปลากระป๋องก็เหมือนนะ อะไรนะโลซ่าหรืออะไรนะ
อีอีนะ ไม่มีเวลาไปหาอี
แล้วแม่งชูมาแฉเฉอบังหมดเลย เห็นเลข2ตัวเดียวกู ไปไหนไล่ทิศ นี่ก่อน เฮ้ยติ๊บติ๊บเร็วพี่
ทำอะไรฮะ
ตบรางวัลครับ
ไปไหนฮะเสีย
เจ็บนะเนี่ย
ก็ล้อเล่นการเล่นในมุก
แต่ผมไม่เคืองเขาหรอก
ทำไมอ่ะ
อ้าวผู้มีพระคุณนะเนี่ย
เอาใช่ดิ
ก่อนจะมาอยู่กับเขาเนี่ยนะ
ครับ
ผมบ้านก็ไม่มีรถไม่มีเป็นหนี้อีก 20,000
โอ้
พอมาอยู่กับพี่โน้ตเนี่ยหน้ามือไปหลังมือเลย
ไม่มีหนี้สิน
80,000 แล้ว
ท่านจะได้รับความสนุกสนานแบบนี้ที่นี่ที่เดียวที่ช่อง Right Comedy อย่าลืมนะครับกดไลค์ส่งแชร์ กดไลค์กดแชร์กันด้วยกดเลยครับตึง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 กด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 แชร์กันไปที่นี่คือ Right Comedy ครับ